น้ำใสมากนะคะเพื่อนๆ ที่มองเห็นเป็นลูกตุ้มสีแดงอยู่ตรงนั้นก็คือจุดอันตรายนะคะ เป็นน้ำวนแล้วก็น้ำลึกมากนะคะ เขาก็เลยใส่ลูกตุ้มแดงไว้นะคะ
มากครับฝนตกครับ
น้ำก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าครามนะคะ ตรงส่วนด้านซีกขวาจะเป็นฟ้าครามนะ ส่วนด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นสีออกสีเขียวนะคะ เขียวมรกตเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆ ท่านใดอยากเดินทางมาเที่ยวมาได้นะคะ
เรามาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ จุดมุ่งหมายปลายทางของเรานะคะ ที่นี่ไม่ใช่ดงกล้วยนะคะ แต่คือจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะมาวันนี้นะคะ
จะเหมือนเล้าไก่นะ <laughs> สภาพเหมือนว่าเรามาเดินอยู่ป่ากล้วยบ้านเราเลยนะเนี่ย
ว่างคว้างว่าง ว่างคว้าง
บรรยากาศก็แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวแกรนด์แคนยอนแคนยอนแคนยอนนะคะเพื่อน
ระวังรถระวังรถ
ๆนี่นะคะ ทางมานะคะเขาจะเขียนติดป้ายไว้ว่าจุดชมวิวเปิดใหม่นะคะเพื่อนๆ
ว่างคว้างรถ
เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าแกรนด์แคนยอนเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราอยากจะมาหลายครั้งแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ ยกเลิกภารกิจไปทุกที เพราะว่าเจอฝนเจอลมไปนะคะเพื่อนๆ มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆแกรนด์แคนยอนนะคะ
นี่เลยลูกนี่เลย
อุ๊ยแม่ โน่นนะคะ เป้าหมายของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ จุดถ่ายรูป อันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จุดนั่งกินข้าวนะคะ เสียงนี้คือเสียงฝนนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ที่เรามาถ่ายคลิปฝนตกนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านของ คนที่พักอาศัยอยู่แถวนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำแบบ โลโซโลโซหน่อยนะคะ5 บาทค่าบริการนะคะ ค่าบริการห้องน้ำคนละ5 บาท วันนี้ที่เรามาฝนตกนะคะ ที่เห็นขาวๆจางๆไกลๆโน่นนะคะ เป็นแกรนด์แคนยอนนะคะ อันนี้ถ่ายจากมุมสูงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะแกรนด์แคนยอนนะคะ ก็จะเป็นทางเดินไปแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นรางรถไฟนะคะ เพื่อนๆ จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆที่มองเห็นอยู่เนี่ยเป็นรางรถไฟนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะคะเพื่อนๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นทางเดินนะคะ ทางเดินก็จะแบบบ้านๆนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะมีเชือกกั้นไว้อย่างนี้นะคะ เชือกกั้นไว้เป็น ห้ามให้เดินออก นอกเชือกกั้นนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าให้เราเดินเฉพาะใน เขต ที่เขากั้นไว้นะคะ ตรงโน้นนะคะ แกรนด์แคนยอนนะคะ ที่เป็นหลุมๆลึกๆโน่นนะคะ ตรงนั้นเขาขุดทำเหมืองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเดินตามทางเดินนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะคะ ตามที่เขากั้นเชือกไว้นะคะ มันจะเป็น เหมือนหน้าผาสูงและลึกลงไปอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆ ที่มองเห็นด้านล่าง เขาเชือกมากั้นไว้ เพราะว่าป้องกันคน เดินไปติด ริม ตรงขอบนี้เกินไปแล้วจะพลัดตกลงไปข้างล่างทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เขาก็เลยเอาเชือกมากั้นไว้แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเชือกกั้นนะคะ เราก็ต้องเดินอยู่ในเส้นที่เขา ตอก เหล็กเข็มแล้วก็ใช้เชือกกั้นติดป้ายไว้นี่คือต้องทำตามนะคะ ห้ามเดินออกนอกเขตเชือกกั้นนะคะ อันนี้เป็นเหมืองร้างนะคะเพื่อนๆ เหมืองหินร้างนะคะ ฟ้าใสก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ โน่นนะคะเพื่อนๆลึกมากเลยนะคะ ต้นกระถินนี่ก็น่าเก็บไปกินกับส้มตำนี่เนาะยอดมันกับเม็ดมัน เขียวอีเลยนะ สวยมาก ไปกินกับส้มตำคงอร่อย เรามาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้าถ่ายจากมุมด้านนี้จะเห็นว่ามันลึกมากนะคะ เมื่อกี้ต้นไม้บังมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้ามองตรงนี้จะเห็นว่าลึกมากนะคะ เขาก็จะมี เหล็กกั้นไว้อย่างนี้นะคะ ป้องกันการพัดตกลงไปนะคะ ความยาวก็ลึกไปโน่นนะคะ ความยาวความไกลนะคะ โน่นนะคะ โน่นนะ ไปทางนี้นะคะ อันนี้ทางที่เราเดินมานะ ที่เราไม่เดินออกไปเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกนะคะ เพื่อนๆ แล้วมันก็สูงต่ำต่ำสูงระดับมันไม่เท่ากันนะคะ มาทางนี้นะคะ ถ้าเราเดินมามันก็จะเหนื่อยนะคะ อันนี้จะเป็น ทางเดินที่เราเดินมาเมื่อตะกี้นะคะ เล็กๆนี่นะคะ ส่วนทางด้านโน้นตรงโน้นก็จะเป็น ถนนที่เอาไว้ให้รถวิ่งนะคะ เป็น รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ข้างตรง รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมานั้นก็จะเป็นรางรถไฟนะคะ มีรถไฟวิ่งผ่านนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็น รถไฟวิ่งผ่านนะคะ ที่เห็นตอกๆเป็น แหลมๆโผล่ออกมาแบบนี้ก็คือ เขากันเหมืองทรุดนะคะ เป็นที่กันเหมืองทรุดนะคะ ที่เห็นเป็นสีเขียวมรกตนั้น บอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ น้ำที่นี่นะคะ น้ำใสมากๆเลยนะคะ ขนาดว่าตอนที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ฝนตกนะคะ เพื่อนๆ น้ำก็ยังใสแบบสีเขียวมรกตเลยนะคะ เขียวสวยมากนะคะ เพื่อนๆ สีน้ำนะคะ ทางด้านโน้นจะเป็นสีฟ้านะคะ เพื่อนๆ ฟ้าสลับกันกับเขียวนะคะ แต่พอฟ้ามาบรรจบกันกับเขียว ตรงนี้ก็จะเป็นเขียวทั้งสระเลยนะคะไม่ใช่สระเหมืองนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีคนมาคอยบริการถ่ายรูปให้นะคะ ถ้าอยากถ่ายรูปก็แจ้งได้นะคะ จะมี ร้านที่เขารับถ่ายรูปมาคอยถ่ายรูปให้นะคะ150 บาทถ่ายรูปแล้วก็รอรับได้เลยอัดคลิปให้ด้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวอีกทางด้านหนึ่งนะคะ อันนั้นก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกลิ้นฟ้านะคะ ตรงนั้น รถไฟนะคะเพื่อนๆ รถไฟ รถไฟนะคะเพื่อนๆ ประวัติโดยสังเขปแกรนด์แคนยอนในอดีต เริ่มมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายประกอบอาชีพทำหินตีหินขายให้กับผู้รับเหมา ทำถนนหนทาง โดยการทำมือและในสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรง จนมีการพัฒนามาเรื่อยๆ จากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นหลังได้นำเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาใช้ จนกลายเป็นแหล่งทำเหมืองหิน และได้ขอซื้อที่ดินที่มีโฉนดจากชาวบ้าน ที่ทำไร่มันไร่สับปะรด เลยกลายเป็น
มันแค่
บ่อหินที่มีที่กว้างและลึกมาก สาเหตุที่น้ำในบ่อมีสีเขียวสวยงามเนื่องจากพื้นข้างล่างบ่อเป็นหิน สีน้ำจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ ภูมิอากาศ บางครั้งมีสีเขียวคล้ายสีเขียวมรกตบางครั้งก็จะเป็น อะไรอ่ะ ก็จะเป็นสีผึ้งผึ้งเหรอ <laughs> หรืออ่านว่าอะไร ประกอบกับพื้นข้างล่างมีตาน้ำซึ่งช่วงน้ำฝนที่ฝนตก จึงทำให้น้ำในบ่อมีตลอดเวลารวมระยะเวลาจากอดีตจนถึงปัจจุบันร่วม100 ปีแล้ว และได้เลิกทำเหมืองหินแล้ว จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาถ่ายรูปชมความสวยงามของ เหมืองร้างแห่งนี้